ยินดีต้อนรับสู่ Next genrides ช่องที่นำเสนอข้อมูลและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งในด้านสเปค ฟีเจอร์และราคาที่น่าสนใจ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้แพลตฟอร์ม F-Alpha ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่โครงสร้างทำจากเหล็กความแข็งแรงสูงและมีเฟรมแบบ Fully Box ซึ่งเพิ่มความแข็งแรงและทนทานแพลตฟอร์มนี้ยังใช้ในรุ่น Nissan Titan และ Armada ทำให้ Navara มีการควบคุมและการขับขี่ที่ดีขึ้น ในด้านเครื่องยนต์ Navara สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบขนาด สองจุดสาม ลิตรที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิดประมาณ สามร้อย ปอนด์ฟุต ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ All Wheel Drive และมีเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดความสามารถในการลากจูงอยู่ที่ แปดพัน ปอนด์และรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ สำหรับการออกแบบภายนอก Navara สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้มีความดุดันมากขึ้นกระจังหน้าใหม่ ไฟหน้า และกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่เพื่อความทันสมัย ส่วนภายในห้องโดยสารมีการปรับปรุงเช่นกัน เบาะหนังที่นั่งสบายยิ่งขึ้นคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว และระบบอินโฟเทนเมนต์ที่อัปเกรดใหม่ รุ่น Pro สี่ X Warrior ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ที่รักการขับขี่แบบออฟโรดมาพร้อมยางแบบ All Terrain เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ระบบกันสะเทือนที่ยกสูงขึ้น และการป้องกันใต้ท้องรถนอกจากนี้ยังมีสีพิเศษและตราสัญลักษณ์ Pro สี่ X Warrior มีข่าวลือว่า Nissan กำลังพัฒนานาวาร่ารุ่นไฟฟ้าสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่ารายละเอียดจะยังไม่เปิดเผยมากนักแต่คาดว่าจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกับอาริยาและมีกำลังประมาณ สามร้อยสิบ แรงม้าระยะทางการขับขี่ประมาณ สามร้อย ไมล์และรองรับการชาร์จเร็ว ราคาของ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ส่วนรุ่น Pro สี่ X Warrior มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ และอาจสูงถึง แปดหมื่น ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่เลือก สำหรับผู้ที่สนใจในรถกระบะที่มีความสามารถและฟีเจอร์ที่ทันสมัย Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยการปรับปรุงทั้งในด้านเครื่องยนต์ การออกแบบและเทคโนโลยีที่ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบัน ขอบคุณที่รับชม Next genrides หากคุณชื่นชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆยินดีต้อนรับสู่ Next genrides ช่องที่นำเสนอข้อมูลและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งในด้านสเปค ฟีเจอร์และราคาที่น่าสนใจ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้แพลตฟอร์ม F Alpha ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่โครงสร้างทำจากเหล็กความแข็งแรงสูงและมีเฟรมแบบ Fully Box ซึ่งเพิ่มความแข็งแรงและทนทานแพลตฟอร์มนี้ยังใช้ในรุ่น Nissan Titan และ Armada ทำให้ Navara มีการควบคุมและการขับขี่ที่ดีขึ้น ในด้านเครื่องยนต์ Navara สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบขนาด สองจุดสาม ลิตรที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิดประมาณ สามร้อย ปอนด์ฟุต ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ All Wheel Drive และมีเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดความสามารถในการลากจูงอยู่ที่ แปดพัน ปอนด์และรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ สำหรับการออกแบบภายนอก Navara สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้มีความดุดันมากขึ้นกระจังหน้าใหม่ไฟหน้าและกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่เพื่อความทันสมัย ส่วนภายในห้องโดยสารมีการปรับปรุงเช่นกัน เบาะหนังที่นั่งสบายยิ่งขึ้นคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วและ